ของอ้ายเป็นวิทยากรอยู่ตรงสวนเนี่ยครับให้ความรู้เกี่ยวกับผึ้งหลักๆที่มาทำงานที่นี่ก็ประมาณ2ปีกว่าแล้วครับ
ครับ
<laughs> บางทีเป็นไฟป่ามันเกิดรอบๆก็ผึ้งก็ไปหาอาหารบ่ได้อะครับ ประชากรผึ้งก็ลดลงนะครับ เพราะว่าดอกไม้อะไรอย่างมันน้อยลงตัวนะครับผึ้งเริ่มหาอาหารยากอย่างเงี้ยครับผม มันเพราะผึ้งต้องการเกสรต้องการน้ำหวานจากดอกไม้เนาะถ้าเกิดไฟป่าหรือว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันดอกไม้มันหายครับผึ้งก็ขาดอาหารเนี่ยครับผม ก็ทำให้ผึ้งมันบ่สามารถนางพญาก็บ่สามารถที่จะวางไข่ได้ตามปกติอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็น้ำหวานก็อาหารก็น้อยลง ประชากรผึ้งก็ลดจำนวนเยอะเนี่ยครับ น้องผึ้งเฮาถ้าอันนี้เฮาเลี้ยงเป็นเลี้ยงไว้สำหรับโชว์อันนี้เนาะแล้วเฮาก็แบบ ต้อง ให้อาหารเทียมอะครับกับผึ้งอะครับ เพราะว่าเมื่อ เขาเรียกว่า อาหารจากธรรมชาติมันลดน้อยลงเนาะเราต้องมีอาหารเทียมเนี่ยครับให้เขาถ้าอั้นเขาอยู่บ่ได้ครับผม
นี้คือกองทัพอากาศก็จะมีตัวสารควบคุมไฟป่าที่วางแผนว่ามาใช้ที่แม่ริมเพื่อช่วยในเรื่องของการควบคุมไฟป่าในพื้นที่
ครับ ครับผม โอ้ครับ
ครับก็จะสอบถามความคิดเห็นของทางสวนผึ้งที่เนี่ยครับว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างหรือคาดหวังกับอะไรของ
อืม
สารตัวนี้บ้างครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่แบบเล็งเห็นข้อปัญหาตรงนี้เนาะแล้วก็จะใช้สารตัวนี้เนาะมาช่วยนะครับคืออย่างที่บอกผมวิธีทางไหนก็ได้ถ้ามันลดลงนะครับเนาะยินดีมากเลยที่จะ
ครับ
ให้หน่วยงานมาช่วยอะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม
ครับ